กราบสวัสดีเจ้าพ่อแม่พี่น้องตำบลบ้านกลางตีฮักและเคารพทุกท่าน วันนี้เสียงตามสายจากเทศบาลตำบลบ้านกลางได้มาส่งกระจายเสียงในเจ้าวันพุธที่ยี่สิบหกเดือนมกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้ตรงกับแฮมหนึ่งค่ำเดือนสี่เหนือนะเจ้า วันนี้เขาก็มีข่าวสารมาอู้จากันทั้งจากของเทศบาลตำบลบ้านกลางและข่าวสารจากหน่วยงานราชการอื่นกันเหมือนเช่นเคยนะเจ้า สำหรับข่าวแรกในวันนี้นะเจ้าก็เป็นข่าวโครงการเทศบาลตำบลบ้านกลางพบประชาชนนะเจ้า ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะเจ้า ซึ่งเราก็จะมาแจ้งแผนปฏิบัติงานการลงพื้นที่ในการกิจกรรมในการจัดกิจกรรมตามโครงการเทศบาลตำบลบ้านกลางพบประชาชนนะเจ้า ซึ่งในวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะเจ้า ก็จะมีการลงพื้นที่หมู่ที่ สิบเอ็ด บ้านหอชัย บริเวณศาลาอเนกประสงค์ประจำหมู่บ้าน วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะเจ้าก็จะลงพื้นที่หมู่ที่สาม บ้านขี้เหล็ก บริเวณศาลาในวัดขี้เหล็ก วันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลงพื้นที่หมู่ที่หนึ่ง บ้านพญาภาพ บริเวณศาลาอเนกประสงค์ข้างวัดพญาภาพนะเจ้า และในวันจันทร์ที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็จะลงพื้นที่หมู่ที่ สิบสอง บ้านแจ่มพัฒนา บริเวณศาลาอเนกประสงค์ประจำหมู่บ้านนะเจ้า ก็เป็นแผนการปฏิบัติงาน การจัดกิจกรรมตามโครงการเทศบาลตำบลบ้านกลางพบประชาชนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะเจ้า มาฟังแหมข่าวหนึ่งกันพ่องนะเจ้า เป็นข่าวเทศบาลตำบลบ้านกลางยุคใหม่ทันสมัยด้วยการให้บริการประชาชนแบบออนไลน์นะเจ้า และการปรับเปลี่ยนระบบการชำระค่าธรรมเนียมขยะแบบออนไลน์ การปรับเปลี่ยนระบบการจัดเก็บขยะ โดยใจถุงดำตราสัญลักษณ์ของอทลตำบลบ้านกลาง แนวนโยบายด้านการให้บริการพี่น้องประชาชนของทีมบริหารเทศบาลตำบลบ้านกลางนะเจ้า ซึ่งก็นำโดยท่านนายกสอนอินแก้ว นายกเทศมนตรีตำบลบ้านกลาง ได้นำเอาเทคโนโลยีสารสนเทศ มาปรับใจนะเจ้าในการปฏิบัติราชการเพื่อให้บริการพี่น้องประชาชน เป็นการอำนวยความสะดวกคือแก่พี่น้องประชาชนสามารถที่จะติดต่องานราชการได้อย่างสะดวก รวดเร็ว ประหยัดเวลา แล้วก็ยังเป็นการช่วยลดขั้นตอนการปฏิบัติราชการได้นะเจ้า โดยเน้นรูปแบบการให้บริการแบบออนไลน์ การบริการแบบเบ็ดเสร็จณจุดเดียวหรือว่า One Stop Service นะเจ้า ซึ่งประชาชนสามารถมาขอรับบริการได้ที่บริเวณเคาน์เตอร์ One Stop Service บริเวณชั้นหนึ่งอาคารสำนักงานเทศบาลนะเจ้า โดยเราก็จะให้บริการในด้านของการขออนุญาตต่างๆ การออกหนังสือรับรอง การจำหน่ายแล้วก็สะสมอาหาร การชำระค่าธรรมเนียมขยะ และการรับเรื่องราวร้องทุกข์ร้องเรียนเป็นต้นนะเจ้า ทั้งนี้เราก็ยังเปิดให้บริการในรูปแบบออนไลน์หำตย โดยพี่น้องประชาชนท่านสามารถร้องทุกข์ร้องเรียน หรือชำระค่าธรรมเนียมขยะ ผ่านทางโทรศัพท์มือถือของท่านได้นะเจ้า เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code บนเว็บไซต์ของเทศบาลตำบลบ้านกลาง หรือสแกน คิว อาร์ Code ในเอกสารสื่อประชาสัมพันธ์ต่างๆนะเจ้า อย่างเช่น ปฏิทินของเทศบาล ตีติดตามสถานที่ต่างๆนะเจ้า หรือดำเนินการตามขั้นตอนตีมีการได้แนะนำเอาไว้นะเจ้า เพียงเท่านี้ท่านก็สามารถที่จะเข้าใช้บริการทางออนไลน์ได้อย่างสะดวกแล้วก็รวดเร็วนะเจ้า และสำหรับการปรับเปลี่ยนระบบการชำระค่าธรรมเนียมขยะแบบออนไลน์ การปรับเปลี่ยนระบบการจัดเก็บขยะ โดยใจถุงดำตราสัญลักษณ์อทลตำบลบ้านกลาง จากสถานการณ์แนวโน้มปริมาณขยะในตำบลบ้านกลางที่มีเพิ่มหนักขึ้นทุกปี โดยแต่ละปีเทศบาลเฮาก็สูญเสียงบประมาณในการกำจัดขยะเป็นจำนวนนักนะเจ้า สืบเนื่องมาจากแต่เดิม เทศบาลมีการจัดเก็บขยะจากบ้านเรือนประชาชนแบบบ่จำกัดปริมาณ และจัดเก็บจากถังขยะสีดำ ซึ่งตั้งอยู่บริเวณถนนสาธารณะ และสถานที่ต่างๆมากมายนะเจ้า ส่งผลให้มีบุคลากรจากพื้นที่อื่น หรือว่าบุคคลอื่นนะเจ้าได้นำเอาขยะจากเขตอื่นเข้ามาทิ้งในพื้นที่ตำบลบ้านกลางเฮาเป็นจำนวนนัก ประกอบกับการจัดเก็บค่าธรรมเนียมขยะ แต่เดิมบ่สอดคล้องต่องบประมาณในการกำจัดขยะที่มีปริมาณนักขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ เทศบาลตำบลบ้านกลางจึงได้มีการปรับปรุงเทศบัญญัติว่าด้วยของการจัดการมูลฝอยฉบับใหม่นะเจ้า แทนฉบับเดิม ซึ่งก็มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นมา เพื่อมีความทันสมัย แล้วก็สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันนักยิ่งขึ้น เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกคือแก่พี่น้องประชาชน ตลอดจนเป็นการส่งเสริมให้เกิดการคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทาง ซึ่งก็จะสามารถช่วยลดปริมาณขยะที่มาจากครัวเรือน ชุมชน รวมจนถึงสกัดกั้นขยะเร่ร่อนที่จะมาจากนอกเขตลักลอบเข้ามาทิ้งในพื้นที่ตำบลบ้านกลางได้นะเจ้า ซึ่งเทศบัญญัติฉบับนี้ได้มีการเปลี่ยนแปลงอัตราการธรรมเนียมขยะใหม่นะเจ้า ดังนี้ ประเภทบ้านที่อยู่อาศัย เดิมเก็บหลังคาเรือนละ สามสิบ บาทต่อเดือน เปลี่ยนเป็นหลังคาเรือนละ ยี่สิบบาทต่อเดือนนะเจ้า ประเภทหอพัก เดิมเก็บรายห้องห้องละ สิบห้า บาทต่อเดือน ก็จะเปลี่ยนเป็นรายห้องห้องละ สิบ บาทต่อเดือนนะเจ้า พร้อมทั้งได้มีการปรับปรุงระบบการจัดเก็บค่าธรรมเนียมขยะ ยกเลิกส่งเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่เก็บค่าธรรมเนียม แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนการรับชำระค่าธรรมเนียมขยะในรูปแบบออนไลน์ผ่านโทรศัพท์มือถือ ตีสะดวก รวดเร็ว ถูกต้องโปร่งใสตรวจสอบได้นะเจ้า ท่านอยู่ที่ไหนก็สามารถที่จะชำระค่าธรรมเนียมได้เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code เข้าสู่ระบบแล้วก็ทำตามขั้นตอน สามารถชำระเงินผ่านแอปธนาคารได้ทุกธนาคารนะเจ้า ในส่วนของการจัดเก็บขยะของทางเทศบาลได้มีการขอความร่วมมือให้พี่น้องประชาชน ได้นำเอาขยะบรรจุใส่ถุงขยะสีดำที่มีตราสัญลักษณ์อทลหรือว่าอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกตำบลบ้านกลางนะเจ้า วางตามจุดทิ้งขยะในชุมชนตีเทศบาลกำหนด โดยถุงขยะตราสัญลักษณ์อทลนี่ก็จะได้มีการดำเนินการจัดทำพร้อมทั้งจัดจำหน่าย โดยคณะกรรมการของหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านเองนะเจ้าหรือว่าร้านค้าชุมชนภายในหมู่บ้าน เพื่อที่จะได้นำรายได้จากการจัดจำหน่ายมาบริการจัดการสาธารณะภายในของแต่ละหมู่บ้านนะเจ้า โดยราคาขายถุงขยะนี่จะถูกกว่าราคาตามท้องตลาด จำหน่ายในอัตราใบละ สองบาทห้าสิบตังค์ถึง สามบาทห้าสิบตังค์นะเจ้า ตามขนาดของถุงขยะ เริ่มวางจำหน่ายในเดือนกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะเจ้า โดยขณะนี้ยังอยู่ในระหว่างการปรับเปลี่ยนรูปแบบการจัดเก็บขยะ และก็ยังอนุโลมให้จัดเก็บขยะในรูปแบบเดิมไปก่อนนะเจ้า จนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงใช้ถุงดำอทลเต็มรูปแบบ ซึ่งจะมีการแจ้งให้ทราบในโอกาสต่อไปนะเจ้า มาฟังประกาศสภาเทศบาลตำบลบ้านกลาง เรื่องเรียกประชุมสภาเทศบาลตำบลบ้านกลาง สมัยสามัญ สมัยแรก ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามมติที่ประชุมสภาเทศบาลตำบลบ้านกลาง ครั้งแรก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานะเจ้า ได้กำหนดวันเริ่มสมัยประชุมสภาเทศบาล สมัยสามัญสมัยแรก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตั้งแต่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ถึง สอง มีนาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า มีกำหนด สามสิบ วันนั่น อาศัยอำนาจความในข้อ สอง ของระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยข้อบังคับการประชุมสภาท้องถิ่น ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะเจ้า จึงมีการเรียกประชุมสภาเทศบาลตำบลบ้านกลาง สมัยสามัญ สมัยแรก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีกำหนด สามสิบ วัน จึงขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกัน ประกาศณวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายทวีป พรหมกลาง ประธานสภาเทศบาลตำบลบ้านกลาง มาฟังข่าวจากหน่วยงานราชการอื่นกันพ่องนะเจ้า เป็นข่าวจากตังจังหวัดลำพูน ประชุมเร่งวางมาตรการการเฝ้าระวัง แล้วก็การควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า พร้อมทั้งยกระดับการรักษาตามมาตรฐาน Home Isolation เพื่อมีประสิทธิภาพสูงสุด นายวรยุทธ์นวราชผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนได้ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดลำพูนเพื่อติดตามสถานการณ์แล้วก็วางมาตรการในการเฝ้าระวังและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดลำพูน สำหรับสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดลำพูนนะเจ้า อ่า มีผู้ป่วยสะสม ห้าพันสามสิบเอ็ด ราย รักษาหายแล้ว สี่พันแปดร้อยห้า ราย อยู่ระหว่างการรักษาตัว เจ็ดร้อยสามสิบหก รายนะเจ้า ซึ่งก็แบ่งเป็นรักษาตัวที่โรงพยาบาลรัฐ สองร้อยหกสิบห้า ราย โรงพยาบาลเอกชน สามร้อยสามสิบ ราย และรักษาแบบ Home Isolation อยู่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ราย ผู้ป่วยได้รับการดูแลรักษาจากทีมแพทย์อย่างทั่วถึงนะเจ้า สำหรับการรักษาตัวของผู้ป่วยที่เข้าระบบการรักษาตามมาตรการ เอช ไอ หรือว่า Home Isolation นะเจ้า หรือ ซี ไอ ก็คือระบบ Community Isolation มีทีมบุคลากรทางการแพทย์ ตลอดจนความพร้อมของอุปกรณ์ทางการแพทย์ ยารักษาระบบการรักษาผู้ป่วยตั้งจากวัดละปูน ก็ถือว่ามีความพร้อม เพื่อให้การรักษาผู้ป่วยหายจากโรคโควิด สิบเก้า แล้วก็สามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ปกติให้เร็วที่สุดนะเจ้า ทั้งนี้ขอความร่วมมือผู้ป่วยโควิด ปฏิบัติตามมาตรการควบคุมโรคอย่างเคร่งครัดนะเจ้า สำหรับผู้ป่วยโควิดที่มีอาการบ่รุนแรง อาจจะแยกกักตัวอยู่ที่บ้านนะเจ้า หรือรักษาตามระบบ Home Isolation หรือเข้ารับการแยกกักตัวในชุมชนก็คือ Community Isolation หากมีอาการรุนแรงขึ้นนะเจ้าก็สามารถนำตัวส่งโรงพยาบาลต่อไป อย่างไรก็ตามในช่วงปลายสัปดาห์แรก ผู้ป่วยบางรายอาจจะมีอาการหนักขึ้นได้นะเจ้าก็ขอให้ผู้ป่วยสังเกตอาการของตัวเก่า เมื่อเข้าไปรับการประเมินเพื่อให้ได้รับการดูแลที่เหมาะสม ผู้ป่วยที่มีอาการน้อยหรือว่าอาการดีขึ้นแล้วนะเจ้า แต่อาจจะยังมีเชื้อไวรัสที่ก่อโรคโควิด สิบเก้า อยู่ในสารคัดหลั่ง อยู่ในน้ำมูกน้ำลายของผู้ป่วยระยะหนึ่งนะเจ้า หลังจากที่เริ่มป่วย ดังนั้นผู้ที่ป่วยด้วยโรคโควิด สิบเก้า ที่บ่ได้รักษาอยู่ในโรงพยาบาลนะเจ้า จึงจำเป็นต้องแยกตัวเองออกจากผู้ป่วยหรือว่าออกจากผู้อื่น ขณะอยู่ที่บ้านเป็นเวลาอย่างน้อย สิบสี่ วัน นับตั้งแต่วันที่ท่านเริ่มป่วยนะเจ้า เพื่อลดการแพร่เชื้อให้กับผู้อื่น หลังจากนั้นแนะนำให้สวมหน้ากากอนามัย แล้วก็ระมัดระวังสุขภาพอนามัยส่วนบุคคลต่อไปตามมาตรการวิถีใหม่หรือว่า New Normal นั่นเองนะเจ้า มาฟังแหมข่าวหนึ่งกันพ่องนะเจ้า เป็นข่าวจากวัดมหาวัน วัดมหาวันเชิญพุทธศาสนิกชนร่วมไหว้สาใส่ขันดอกบูชาพระรอดหลวง โอกาสสมโภชวัดมหาวันครบ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบห้า ปี ระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภาพประกอบบุญสิริยโน เจ้าอาวาสวัดมหาวันจังหวัดลำพูน เจริญพรว่า วัดมหาวันเป็นพระอารามหลวงของพระนางจามเทวี เจดีย์วัดมหาวันเป็นที่บรรจุของพระหลอดลำพูนหนึ่งในห้าพระเครื่อง ชุดที่มีเบญจภาคีที่มีอายุเก่าแก่ที่สุดนะเจ้า เชื่อกันว่าพระรอดมีความศักดิ์สิทธิ์หรือว่ามีความขลังในด้านความแคล้วคลาดปราศจากภัยอันตรายและภัยวิบัติต่างๆ มีเสน่ห์เมตตามหานิยม ได้ลาภผลแล้วก็คงกระพันชาตรี หากใครได้มากราบไหว้บูชาพระรอด ก็จะพ้นภัยอันตรายสุดทั้งปวงนะเจ้า ซึ่งวัดเก่าแก่อายุกว่า หนึ่งพันสามร้อย ปี สร้างในสมัยของพระนางจามเทวี มีพระพุทธรูปปางนาคปรกที่อัญเชิญมาจากเมืองละโว กรุพระเครื่องชื่อดังนะเจ้าก็คือพระรอดมหาวัน ถือเป็นแบบพิมพ์องค์พระรอดที่มีชื่อเสียงนะเจ้า ในโอกาสครบรอบ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบห้า ปี วัดมหาวันจึงกำหนดจัดพิธีไหว้สาใส่ขันดอกบูชาพระหลอดหลวง พิธีสมโภชมหาพุทธาภิเษกพระรอดสำริด พระหลอดรัตนมณียกดำ พระพุทธทาสเจ้า บูรณะปิดทองพระพุทธรูปโบราณพระกริ่งอิ่มบุญ ถอดผ้าป่ามหากุศล สร้างพระมหามณฑป พระพุทธสิขี ปฏิมากรพระหลอดหลวง ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ถึง สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ วัดมหาวัน จังหวัดลำพูน ทั้งนี้การจัดงานเป็นไปตามมาตรการป้องกันและก็ควบคุมโรค ที่ทางกระทรวงสาธารณสุขได้มีการกำหนดอย่างเคร่งครัดนะเจ้า สำหรับพิธีการในแต่ละวันประกอบไปด้วยวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลาสิบ เวลา สิบหกนาฬิกานะเจ้า ก็จะมีพิธีแห่อัญเชิญพระหลอดพันปี สู่ควงแก้วลานบุญบูชาใส่ขันดอกทุกวันนะเจ้า เวลา สิบแปดนาฬิกา พิธีเปิดงานพระหลอดมหาวัน วันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา จะเป็นพิธีทำบุญอุทิศแด่บูรพาจารย์อดีตเจ้าอาวาส และศรัทธาผู้อุปถัมภ์วัดมหาวัน วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบเก้านาฬิกา จะเป็นพิธีเจริญพระพุทธมนต์สมโภชพระหลอดหลวง มหาพุทธาภิเษกพระพุทธรูป วันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เจ็ดนาฬิกา จะมีพิธีทำบุญตักบาตร เวลา แปดนาฬิกา พิธีบวงสรวง เวลา เก้านาฬิกา ก็จะเป็นพิธีแห่พระหลอดคุ้มเมือง จากวัดมหาวันผ่านประตูจ้างสี ถนนอินทยงยศ ประตูลี่ ตลาดหนองดอก เข้าสู่วัดมหาวัน เวลาบ่ายโมง ก็จะมีพิธียกปลีชัดพระหลอดยก เวลา สิบสี่นาฬิกา พิธีเจริญพระพุทธมนต์สมโภชเบิกพระเนตร พระหลอดยก พระหลอดสำริด พระพุทธเจ้า พระพุทธรูปโบราณปิดทอง พิธีทำบุญถวายทอดผ้าป่า จึงขอเชิญชวน พุทธศาสนิกชน ร่วมพิธี ในระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ถึง สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ วัดมหาวัน จังหวัดลำพูนนะเจ้า เจ้าสำหรับวันนี้เวลาเสียงตามสายจากเทศบาลตำบลบ้านกลางก็ได้หมดลงแล้ว ต้องขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่ได้ติดตามรับฟัง วันนี้ข้าเจ้านางสาวพิมพิสาทาเศร้าผู้ประกาศก็ต้องขอลาไปก่อน ปะกันได้ใหม่ในวันพุธนะเจ้า สำหรับวันนี้ สวัสดีเจ้า